หก สาเหตุค่ะที่เราพุงป่องโดยไม่รู้ตัวค่ะ หนึ่ง ดื่มหนักค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้เราพุงป่องโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าจริงๆแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยมีปริมาณแคลอรี่เป็นปริมาณมากค่ะ มีทริคนะคะง่ายๆโดยที่ว่าจะให้ผู้หญิงนะคะ เราเอาน้ำหนักตัวคูณ ยี่สิบสอง นะคะ นั่นคือแคลอรี่ที่เราควรที่จะได้รับในแต่ละวัน ส่วนผู้ชายนะคะ แค่เอาน้ำหนักของเราเองเนี่ยนะคะ คูณ ยี่สิบห้า ค่ะ แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในแต่ละแก้วนะคะ มีปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แคลอรี่ค่ะ ต่อหนึ่งแก้ว ดังนั้นเองเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้เรามีหุ่นสวยนะคะ แล้วก็ firm fit นะคะ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ขนมขบเคี้ยวค่ะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เราตัวบวมนะคะ เนื่องจากว่าในขนมขบเคี้ยวค่ะ จะมีปริมาณเค็มพอปริมาณมีปริมาณเค็มหมายความว่ามีโซเดียม การมีโซเดียมค่ะทำให้ตัวเราบวมมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะ การที่เราอยากจะมีหน้าท้องที่แบนราบนะคะ เราก็ควรหลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยวค่ะ สาม ค่ะ การปล่อยให้ตัวเองท้องผูกค่ะ การปล่อยให้ตัวเองท้องผูกค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เราท้องป่องค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงควรที่จะรับประทานผักและผลไม้ให้เพียงพอเพื่อป้องกันอาการท้องผูกและความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้าค่ะ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้เรานะคะ มีระดับความเครียดและฮอร์โมนในความเครียดนี้เองค่ะทำให้เราเนี่ยอยากของหวานแล้วก็อยากแป้งมากขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะ เพื่อการหลีกเลี่ยงนะคะ ความเครียดนะคะ เราจึงควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ในหนึ่งวันค่ะ ห้า การทานไขมันผิดประเภทค่ะ การทานไขมันผิดประเภทค่ะ มีส่วนที่จะทำให้เราท้องป่องโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นค่ะ เราควรที่จะได้รับไขมันที่ดี เช่น น้ำมันมะกอกนะคะ หรือว่าปลาแซลมอนเป็นต้นค่ะ หก ค่ะ การรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์น้อยค่ะ เป็นสาเหตุที่สำคัญค่ะ ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการท้องผูกนะคะ นอกจากท้องผูกแล้วเนี่ยค่ะ จะทำให้ไขมันเนี่ยไปสะสมอยู่ที่พุงอีกด้วยค่ะ เพื่อทำให้หน้าท้องแบนราบนะคะ การที่เรารับประทานผักและเพียงพอค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตในแต่ละวันค่ะ